ในทุกๆเช้าเราอาจต้องเจอกับคำพูดที่ทำให้รู้สึกท้อ หรือเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าเราไม่เก่งพอ แต่ความจริงแล้วความสุขและความมั่นคงในใจไม่ได้เกิดจากเสียงของคนอื่น มันเริ่มจากเสียงข้างในของตัวเราเอง ความคิดบวกไม่ใช่การมองโลกสวยจนหลอกตัวเอง แต่คือการเลือกมองหาโอกาสในปัญหา และเชื่อว่าทุกความผิดพลาดคือบทเรียนไม่ใช่ตราบาป การคิดบวกทำให้หัวใจเรามีพื้นที่สำหรับความหวัง ความกล้า และการเริ่มต้นใหม่ ลองถามตัวเองทุกเช้าว่า วันนี้เราทำอะไรให้ตัวเองภูมิใจได้บ้าง หรือเราขอบคุณอะไรในชีวิตตอนนี้ หรือว่าเราจะก้าวเล็กๆอะไรเพื่อพาตัวเองเข้าใกล้ความฝัน เมื่อเราคิดบวกทุกวัน ความเข้มแข็งจะค่อยๆงอกงามในใจ เหมือนต้นไม้ที่เติบโตจากการรดน้ำและได้รับแสงแดดอย่างสม่ำเสมอ และไม่ว่าโลกภายนอกจะโหดร้ายเพียงใด ใจเราก็ยังยืนหยัดได้ เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต ก็คือตัวเราเอง จงทำให้ใจเรากลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด และเป็นกำลังใจที่มั่นคงที่สุดสำหรับตัวเรา